ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็จะมาอธิบายเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนเพิ่มเติมจากที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้เนาะมาดู เครื่องหมายแรก เครื่องหมายแรกเนาะ เครื่องหมายแบบนี้เนาะเราจะเรียกว่าเครื่องหมาย บุพสัญญาเนาะเครื่องหมายบุพสัญญา เครื่องหมายบุพสัญญาคืออะไรเนาะเป็นเครื่องหมายที่ใช้แทนคำในบรรทัดที่อยู่ข้างบนที่มีความหมายตรงกันเนาะ ใช้เพื่ออะไรใช้เพื่อที่เราจะไม่ต้องเขียนคำเดิมซ้ำอีกเนาะเพราะว่าบางครั้งคำมันยาวเนาะอย่างเช่นตัวอย่าง อุ้ม อุ้มชั้นประถมศึกษาปีที่5เนาะ นาเซีย คราวนี้ครูก็จะบอกว่านาเซียชั้นประถมศึกษาปีที่5เหมือนกันแต่ครูจะไม่เขียนซ้ำเพราะว่าคำมันยาวเนาะเราก็จะใช้เครื่องหมายบุพสัญญาแบบนี้แทนซึ่งความหมายก็จะเหมือนกับ บรรทัดข้างบนที่อยู่ก่อนหน้าเนาะก็จะอ่านว่าอุ้มชั้นประถมศึกษาปีที่5นาเซียชั้นประถมศึกษาปีที่5เหมือนกันเนาะอันนี้คือเครื่องหมายแรก เครื่องหมายที่2เครื่องหมายที่ขีดตรงๆแบบนี้เนาะ เครื่องหมายนี้ เรียกว่า สัญญาประกาศ สัญญาประกาศใช้ขีดใต้ข้อความเนาะที่เห็นว่ามันสำคัญเพื่อให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นได้ง่ายเนาะอย่างเช่น วันสงกรานต์ตรงกับวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน เราจะใช้เครื่องหมายสัญญาประกาศเนาะขีดเส้นใต้คำว่า 13 ถึง 15 เมษายน เพื่อเป็นการเน้นว่าวันสงกรานต์เนี่ยมันตรงกับวันที่ 15 ถึงตรงกับวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนเนาะแบบนี้เป็นต้น เครื่องหมายที่ 3เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายมหัพภาคหรือว่าจุดเนาะ จุด เครื่องหมายนี้อาจจะใช้เขียนข้างหลังตัวอักษรย่อหรือว่าตัวเลขก็ได้อย่างเช่น รอรอจุด บ้านทรัพย์สวัสดิ์แบบนี้เนาะ รอรอก็คือโรงเรียนใช่ไหมคะโรงเรียนบ้านทรัพย์สวัสดิ์เนาะ ต่อไปเครื่องหมายที่ 4 เครื่องหมายนี้เนาะเรียกว่าเครื่องหมาย นักขลิขิตเนาะ นักขลิขิตหรือเครื่องหมายที่เราพูดกันติดปากว่าเครื่องหมายวงเล็บนั่นเองเนาะเครื่องหมายวงเล็บ ใช้ กำกับตัวเลขหรือว่าตัวหนังสือหรือข้อความที่เราต้องการอธิบาย เป็นพิเศษเนาะอย่างเช่น เด็กหญิง จิตติสุดาวงเล็บ แบมแบบนี้เนาะวงเล็บหรือว่านักขลิขิตนั่นเองเป็นการบอก ว่าเด็กหญิงจิตติสุดาเนี่ยชื่อเล่นของเขาก็คือแบมนั่นเองเนาะ เครื่องหมายที่ 5คล้ายๆกับบุพสัญญาเนาะแต่ว่าอันนี้จะมี2อันเนาะ แบบขึ้นกับแบบลงเนาะอันนี้เราจะเรียกว่าเครื่องหมาย อัญประกาศ ใช้ทำอะไรเนาะ เครื่องหมายอัญประกาศเนี่ยจะใช้คร่อมข้อความหรือคำที่มีความสำคัญเป็นพิเศษ หรือว่าที่เป็น ข้อความที่เป็นคำพูดเนาะ อย่างเช่น มิวพูดว่า เราก็ใส่เครื่องหมายคำพูดเนาะ วันนี้ อากาศร้อนจัง แบบนี้เนาะ ใช้เป็นเครื่องหมายคำพูดหรือว่าเน้นข้อความที่สำคัญสำคัญเนาะ เครื่องหมายที่6เครื่องหมายนี้เนาะเรียกว่าเครื่องหมาย จุลภาคเนาะ หรือลูกน้ำนั่นเองที่เราเคยเรียกกัน เครื่องหมายลูกน้ำ เครื่องหมายจุลภาค ใช้คั่นคำเนาะ คั่นคำหลายๆคำที่เรียงติดกัน อย่างเช่น ผลไม้มีหลายชนิด เช่นมะม่วง แล้วก็ใส่จุลภาคเนาะ ทุเรียน แล้วก็ใส่จุลภาค แตงโมเนาะ ลำไยเนาะ เป็นต้น ต่อมาเครื่องหมายที่7เครื่องหมายนี้น่าจะเคยเจอกันบ่อยๆเนาะ เครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมาย ปรัชนีเนาะ หรือเราเรียกติดปากว่าเครื่องหมายคำถามนั่นเอง ก็จะใช้ไว้ หลังประโยคที่เป็นประโยคคำถามนั่นเองเนาะ อย่างเช่น เธออยู่ที่ไหน แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายปรัชนีนั่นเอง ต่อมาเครื่องหมายที่8 เครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมาย อัศเจรีย์เนาะ อัศเจรีย์คืออะไรเนาะ อัศเจรีย์คือเครื่องหมายที่ใช้ เขียนไว้ข้างหลังคำอุทานนั่นเอง หรือว่าเครื่องหมายที่เราเรียกว่าเครื่องหมายตกใจเนาะ เครื่องหมายตกใจ อย่างเช่น โอ้ย แบบนี้เนาะ ใส่เครื่องหมาย อัศเจรีย์เข้าไปเนาะ โอ้ย โถ เนาะ เป็นคำอุทานก็คือคำที่แสดงอาการเนาะ โอ้ย โถ เฮ้อ แบบนี้ก็ได้เนาะ ต่อไปเครื่องหมายที่ 9 เนาะ เครื่องหมายขีดเหมือนเครื่องหมายลบนี่เรียกว่าเครื่องหมาย ยัตติภังค์เนาะ ยัตติภังค์ ใช้เมื่อไหร่เนาะ ยัตติภังค์เนี่ยจะใช้เขียนระหว่างคำที่เขียนแยกพยางค์กัน หรือใช้เชื่อมระหว่างเวลากับเวลาก็ได้ อย่างเช่น รถไฟออกเวลา 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 15 นาทีแบบนี้เนาะ ต่อไปเครื่องหมายสุดท้ายในวันนี้ก็คือเครื่องหมาย เสมอภาคเนาะ หรือที่เราคุ้นเคยกันในคำว่าเครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง เครื่องหมายเท่ากับเนาะ หรือเราเรียกว่าเครื่องหมายเสมอภาค ใช้เขียนคั่นกลางเพื่อแสดงความหมายว่าข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยมีความหมายเหมือนกันหรือว่าเท่ากันนั่นเอง อย่างเช่น มารดาเท่ากับแม่ ก็คือหมายความว่ามารดาเนี่ยก็มีความหมายเหมือนกับแม่นั่นเองเนาะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ